สวัสดีครับ ในสมัยรัชกาลที่ 4 หลังจากโปรดให้ขุดคลองผดุงกรุงเกษมเป็นคูพระนครชั้นนอกและสร้างวัดโสมนัสวิหารเพื่ออุทิศพระกุศลแด่พระบรมราชเทวีแล้วจึงมีพระราชประสงค์ที่จะสร้างวัดส่วนพระองค์คู่กับวัดโสมนัสวิหารจึงโปรดให้สร้างวัดมกุฏกษัตริยารามขึ้นครับ วัดมกุฏกษัตริยารามเป็นพระอารามหลวงชั้นโทภายในวัดมีพระวิหารและพระอุโบสถมีลายพระมหามงกุฎอันเป็นพระราชสัญลักษณ์หรือตาประจำรัชกาลที่ 4 ทั้งที่หน้าบันและด้านบนของซุ้มประตูหน้าต่างอีกด้วย สำหรับการบูรณปฏิสังขรณ์ในครั้งนี้ดำเนินการแล้วเสร็จสมบูรณ์ทั้งพระอารามโดยใช้เวลากว่า 7 ปีและปัจจุบันก็ยังคงให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาและการใช้อาคารอย่างเหมาะสมเพื่อให้คงความงดงามเป็นมรดกให้ชนรุ่นหลังต่อไปครับ ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ของไทย Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธารราฐอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์